สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ เจ็ด มีนา หกแปด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ในเรื่องของสงครามนั้น สิ่งที่ทรัมป์พยายามที่จะหยุดสงคราม และเจรจาตกลงเซ็นสัญญาให้หมด แม้แต่ฮามาสกับอิสราเอลก็เจรจาโดยตรงกับกลุ่มฮามาส กับเซเลนสกี้ก็ได้คุยตรง และก็บีบบังคับให้จะต้องทำข้อตกลงหยุดยิงกับรัสเซีย สงครามสงบศึก โดยที่นาโต้เองยุโรปก็พยายามที่จะรวบรวมและช่วยเหลือยูเครนอย่างไรหลังจากอเมริกาหยุดการช่วยเหลือ และหยุดส่งข้อมูลข่าวสารสายลับของ ซี ไอ เอ ให้กับยูเครนเพื่อจะให้หยุดการตกลงยอมเจรจานั้น กลับมาดูให้ดีของ asset allocation นะครับ และเรื่องของสิ่งที่เหล่านี้ไม่น่ากลัวเท่ากับอะไรครับ แน่นอนครับ ท่ามกลางวิกฤตของพลังงานแก๊สกับน้ำมันตลอด สาม ปีที่ผ่านมา ทรัมป์ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่นะครับ โดยจะผ่อนปลนไม่ sanction รัสเซียในบางสิ่งบางอย่าง แม้แต่ในเรื่องของการใช้เงินสกุลดอลลาร์ในการแลกเปลี่ยนและในการของราคาน้ำมันกับแก๊สที่ให้ ขายได้ไม่ต้อง sanction กลับมาดูให้ดีนะครับ แต่เขาไปบีบที่อินดีอิหร่านไม่ให้อิหร่านได้เกิด เพื่อจะไม่ให้เป็นเงินฐานก่อการร้ายในสิ่งที่ทางอเมริกาคิดเอาไว้ว่าอิหร่านนั้นเป็นตัวปัญหาของ terrorist และก่อการร้ายทั่วโลกในของกลุ่มฮามาสก็ดีของ เลบานอนก็ดี นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดกลับมาดูเรื่องของ asset allocation จากนี้เป็นต้นไปนะครับ เมื่อคืนตลาดหุ้นได้ถล่มลงมา สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะเรื่องของความกลัวเรื่องของ tariff สงครามการค้าที่ขยายวงกว้างขึ้น และมีผลกระทบกับ globalization เรื่อง asset allocation ทั้งหมด ฉะนั้นเรื่องของ inflation ไม่เท่ากับ recession ในสิ่งที่กลัวได้เกิดขึ้น ว่ากระทบเศรษฐกิจอเมริกาเองด้วยโดยตรงทำให้ทุกคนได้ปรับพอร์ตและขายถือเงินสด และเก็งกำไรอยู่ใน short bond กับ long term bond สอง ปีกับ สิบ ปีทำให้ระยะห่างของ สอง ปีกับ สิบ ปีนั้นขึ้นไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทันที โดยเฉพาะขาย ดอน ขายบอลระยะยาวออกมาซื้อบอลระยะสั้น เพราะโอกาสนั้นที่จะเฟดนั้นลดดอกเบี้ยยังไงก็ต้องมีเกิดขึ้นแน่ เพราะเงินเฟ้อไม่น่ากลัวเท่ากับ recession นี่คือสิ่งที่คำนึงถึงจะเห็นการลดดอกเบี้ยในสองครั้งในครึ่งปีแรกนี้คืออาจจะเป็นเดือนนี้หรือเดือนเมษาและเดือน กุม กรกฎาอีกครั้งหนึ่งคือ January นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ และทำให้การถล่ม ของหุ้นเจ็ดนางฟ้า เพราะมีผลกระทบเรื่องของการควบคุม กฎเกณฑ์ต่างๆของ chip supply chain ที่จะกระทบหนักกับ จีนกับอเมริกา และทำให้เพราะอย่าลืมนะครับ ผู้ที่ผลิตและส่งวัตถุดิบให้กับอเมริกาคือจีน สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันออเดอร์สั่งซื้อมากมายมหาศาลถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มของชิป supply chain จากอเมริกาเข้าสู่จีนนั้นก็จะถูก cap ไป ไม่ว่าจะเป็น NVIDIA Microsoft ทุกชนิดนะครับ แต่โดยเฉพาะ NVIDIA ที่เป็นส่งให้กับจีนมากที่สุด และผลกระทบของ ที เอส เอ็ม ซี เช่นเดียวกันดังนั้นทุกคนถึงได้ไปลงทุนกับในอเมริกา และทำให้เคลื่อนย้ายแม้แต่ยาปฏิชีวนะนะครับ ในสมัยที่เกิดโควิด ก็อินกลับไปตั้งฐานผลิตในอเมริกาใหม่ เพราะเรื่องของสงครามการค้านี่เองที่จะเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และขึ้นไปเรื่อยๆนั้น เป็นสิ่งที่ทุกคนไหลกลับไปตั้ง เป็นสิ่งที่ทรัมป์ต้องการทำเป็นเช่นนั้น และมันจะไม่เกิดผลอะไร โดยตรงได้ยังไงล่ะครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนกลัวว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวลง ถึงได้ขาย หุ้นออกมาและเก็บเงินสดไว้ก่อน นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Globalized Asset Allocation ที่จะเกิดขึ้น การเคลื่อนกลับไปอเมริกานั้นก็ต้นทุนต้องแพงแน่นอน เพราะวัตถุดิบถ้าไม่มีก็ต้องสั่งซื้อสั่งเข้าไป เมื่อเก็บภาษีเขามากยิ่งขึ้น ไม่ว่าเหล็กอลูมิเนียม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองแดงจะโดน และอุตสาหกรรมรถยนต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกประเทศที่จะส่งเข้าไปอเมริกา ขณะเดียวกันอเมริกากับเม็กซิโกทรัมป์ก็ได้เซ็นคำสั่งออเดอร์ใหม่ postpone ไปอีกหนึ่งเดือน เพราะมีผลกระทบกับ food กลุ่มอาหารทั้งหมด agriculture เอ่ยที่สั่งจากเม็กซิโกแคนาดาเข้าไปอเมริกาต้นทุนแพงขึ้นเหมือนกับที่ประเทศจีนเช่นเดียวกันแหละครับ จะต้องเจอภาษีต่อกรกันแน่นอน นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ asset allocation จากนี้เป็นต้นไป เพราะเฟดนั้น จะต้องลดดอกเบี้ยได้เห็นเกิดขึ้นแน่ สองถึงสาม ครั้งเต็มที่ในปีนี้ ขณะท่ามกลางด้วย recession ก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคต ขณะเดียวกันกลุ่มที่จะไฮไลท์ถูกได้ bubble ตลาดทุนตลาดเงินของอเมริกามามากแล้วก็ถึงได้ selling ออกมาอย่างหนักมากเมื่อคืนดาวโจนส์ลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่า หกร้อย จุดนะครับ NASDAQ ลงไปถึงเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างเทรดถึง สาม นั้นก็ถล่มลงมาเหลือแค่ หมื่นแปดพัน เท่านั้นเอง ชัดเจนนะครับ จากนี้เป็นต้นไปภาพรวมทั้งหมด เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเช่นกัน เหลือแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ต้นๆ นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Asset Allocation จากนี้เป็นต้นไป เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ ยังไงยืนยันว่า Opportunity ทั้งหมดนะครับ หุ้นปรับฐาน ทั่วโลก แม้แต่ในตลาดเกาหลีญี่ปุ่น แต่ขณะที่ฮ่องกงกับสิงคโปร์กับจีนนั้นปรับขึ้นเพราะการกระตุ้นเศรษฐกิจของสีจิ้นผิงจะทำให้ จี ดี พี โตให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กระตุ้น domestic consumption ภายใน ฉันไม่แปลกใจแล้วครับ จากที่ได้อ่านข่าวในชั้น Wall Street Journal หรือ Bloomberg ก็คือชัดเจนว่าอเมริกานั้นแม้แต่ Walmart นะครับ ก็ ส่งคำสั่งให้กับ supplier supply chain จากจีนที่จะส่งเข้าอเมริกานั้น จะลด cut price ลงมาอย่างไง เพราะเจอภาษี นี่คือภาพมอนิเตอร์จะมีผลกระทบการเติบโตในอเมริกาแน่นอนเกิดขึ้น นี่คือภาพของเศรษฐกิจชัดเจน กลับมาดู asset allocation ในการลงทุนให้ดีจากนี้เป็นต้นไปนะครับ ส่วนการเมืองของไทยนั้นก็ปล่อยเขาต่อกรไปนะครับ เรามาดูเรื่องของ portfolio และเก็งกำไรต่อไปสำหรับ private wealth private fund ของ แอล ที เอฟ ซึ่งหมดอายุจะต้องขายต่อหรือไม่ก็อยู่ที่คลังคลังกับกรตและตลาดทรัพย์จะรีบเร่ง เกื้อหนุนในเรื่อง แอล ที เอฟ ที่ pension ขายหมดแล้วยังเหลืออีกตั้งแสนสี่หมื่นล้านนั้น จะระบายออกต่อหรือไม่ เมื่อเดือนกุมภานี้ ผ่านมา สองหมื่นห้าพัน มกราสองหมื่น และเดือนมีนานี้จะเริ่มต้นขึ้น จะ ขายอีกเป็น สองถึงสามหมื่น ล้านออกมาหรือไม่ถึงเงินสด นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ อยู่ที่การตัดสินใจของภาครัฐนะครับ ที่จะเคลื่อน แอล ที เอฟ เป็นไทย อี เอส จี Fund ได้ เขาก็จะโฮต่อไป กลับมาดูเรื่องการ short ของกองทุนต่างประเทศก็ดี เล่นสกุลเงินดอลลาร์หรือเป็นสกุลเงินบอนด์ก็ดีสำหรับตลาดแถบ Emerging Market รวมทั้งประเทศไทย กองทุนต่างประเทศนั้นขายหนักมาก แม้แต่พอร์ตโบรกเกอร์เองต้องขาดทุนมากมายเรื่องของ Trading ก็คือต้องขายออกเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเป็นจังหวะเป็น private wealth private fund หรือแม้แต่ share buyback ของกองบริษัทต่างๆ ในประเทศที่มีการเติบโตแกร่ง มีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และยังมีการเติบโตจ่ายปันผลดี ก็เป็นการ share buyback กับจังหวะนี้แหละครับ เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ ถึงแม้ จะ consolidate สิ้นไตรมาสที่หนึ่ง ตลาดทุนตลาดหุ้นไทย เราก็จะมีโอกาส rebound เหมือนกับรอบรอบ regional นี้นะครับ Southeast Asia สิงคโปร์ มาเล อินโด ฟิลิปปินส์ เวียดนาม รวมทั้งไทยด้วย ใครจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดในการลงทุนโดยตรง ทั้ง Data Center Cloud Center Semiconductor Chip เอ ไอ Supply Chain ต่างๆ เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ โดยเฉพาะกลุ่ม Banking ปรับฐานลงมาโดยการ cover short selling สุดท้ายก็ต้อง cover short อยู่ดีนะครับ ในครึ่งปีหลัง เพราะ overheat มาก ๆ ของตลาดทุนอเมริกาและยุโรป ก็จะต้องกลับมาใน emerging market แถบ Southeast Asia อยู่ดีนะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมด เกินทุนเคลื่อนย้ายจะไหลบ่าแบบนี้ ระหว่างสกุลทองคำซึ่งจะเป็น core port และกลุ่มของ Bitcoin ที่ทรัมป์จะเอาไป reserve ก็ถูก short เก็งกำไรไม่แน่ใจแน่นอน และแม้แต่สกุลดอลลาร์เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ Asset จากนี้เป็นต้นไปเลือกการลงทุนนะครับ ชอบแบงก์ตัวไหนซื้อแบงก์ไปเถอะครับสำหรับ Core Portfolio ทั้งหลาย Medium to Long Term แล้วก็กลุ่ม Data Center ที่จะต้องเติบโตแกร่ง เปลี่ยนเป็นธุรกิจชิป เอ ไอ Supply Chain ทั้งหมดก็จะเติบโตแกร่งเช่นเดียวกันของกลุ่มชิป Supply Chain แล้วก็กลุ่มของโรงพยาบาล Healthcare ซึ่งเป็นพอร์ตใหญ่ๆ ทั้งนั้นที่ แอล ที เอฟ Fund หรือ Private Wealth Private Fund ที่สร้างขึ้นมาก็จะต้องซื้อเก็บเข้าพอร์ต เรื่อง Dividend Pay เช่นเดียวกัน จะเห็นชัดเจนจากนี้เป็นต้นไป สวัสดีนะครับ